พาดหัวข่าววันนี้คลังคาดเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่อาจต้องรอโควิด สิบเก้า คลี่คลาย ข่าวนี้หยิบยกมาจากไทยรัฐนะครับ โพสต์เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คลังคาดเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่อาจต้องรอโควิดคลี่คลาย ส่วนผู้ถือบัตรคนจน หนึ่งจุดสอง ล้านราย รับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า จ่าย สามพัน บาทรวดเดียววันที่ สี่ถึงเก้า กรกฎาคม หกสาม นี้ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังสสค กล่าวว่าในวันที่ สี่ถึงเก้า กรกฎาคม หกสาม กรมบัญชีกลางจะทยอยโอนเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านราย วงเงิน สามพันหกร้อย ล้านบาท จำนวน หนึ่งพัน บาท สาม เดือนพฤษภาคม ถึงกรกฎาคมรวมเป็น สามพัน บาทในครั้งเดียว ทั้งนี้เป็นไปตามที่คณะรัฐมนตรีครม.ให้กระทรวงการคลังช่วยเหลือกลุ่มผู้ถือบัตรคนจนเพิ่มเติม เนื่องจากกลุ่มนี้ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการต่างๆของรัฐบาล จากจำนวนผู้ถือบัตรคนจนจำนวนทั้งหมด สิบสี่จุดห้า ล้านราย คาดว่าคนกลุ่มนี้จะใช้เงินหมดอย่างรวดเร็วหรือใช้หมดในคราวเดียว เพราะในช่วงโควิด สิบเก้า คนกลุ่มนี้มีค่าใช้จ่ายจำนวนมาก เงินจำนวนนี้จะนำไปช่วยเหลือเยียวยาได้ ทั้งนี้การใส่เงินลงในบัตรคนจนเพื่อให้นำไปใช้จ่ายนั้นยังช่วยกระตุ้นการบริโภคในประเทศอีกด้วย นายลวรณกล่าวอีกว่าส่วนการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นจะสามารถเปิดให้ลงทะเบียนได้หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลาย เพราะต้องดูช่วงระยะเวลาที่เหมาะสม รวมถึงงบประมาณที่ได้รับด้วย ซึ่งปัจจุบันกระทรวงการคลังได้รับงบประมาณจากรัฐเพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายผ่านบัตรคนจนประมาณปีละ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านบาท ส่วนจำนวนผู้ลงทะเบียนบัตรคนจนจะมีจำนวนเท่าไหร่นั้น จะต้องดูหลักเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมด้วย ซึ่งเกณฑ์ประเมินในครั้งนี้เปลี่ยนมาใช้การพิจารณารายได้รวมจากครัวเรือนแทนการพิจารณารายได้บุคคล เช่นแต่ก่อน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแหล่งข่าวไทยรัฐออนไลน์นะครับ